เราก็ถามกรรมการฟาวอะไรอ่ะฝั่งนู้นก็ยังไม่เป่าเลย
อะไรพี่
บุรีรัมย์ชนะอะไรพี่
นำอยู่หกลูก
ฮะ บุรีรัมย์นะ
กดไปหกลูก
พี่มาร์คบุรีรัมย์นำหกศูนย์เลยเหรอ
อะไร ใคร
โอ้โห
ทำไมอ่ะไปทำอะไรมา เหรอ เท้าช้างเลย
เอาละเกมในคู่ถัดไปครับคู่นี้ก็เป็นทางด้านบางบอนวิลล่าอยู่ในชุดสีแดง ต้องบอกว่าชุดลายครับตัดเหลืองครับ แล้วก็ทางด้านช่างทองสิบสามเนี่ยก็มาในชุดสีดำเหมือนเดิมครับฤดูกาลนี้ก็เปลี่ยนมาใช้ชุดสีดำบ้างครับก่อนหน้านี้ใช้เป็นชุดสีแดงสำหรับช่างทองสิบสามแล้วจังหวะนี้บังอยู่โอ้โหจังหวะ รอบอลนานไปนิดหนึ่งครับหน้าผู้รักษาประตูคว้าติดมือแล้วไหลเร็วมาทางขวาอ้าวไปลื่นบอลอีกครับจังหวะนี้ยิงไกลกบโอ้โห ขึ้นนำเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เกมเริ่มมาไม่ถึงหนึ่งนาทีครับโอ้โหแล้วกบดูว่าเบิกประตูแรกกับบางบอนวิลล่าครับ ประตูนี้ต้องบอกว่ายิงเด็ดขาดจริงๆครับเสียบสามเหลี่ยมด้านบนเข้าไปเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับบางบอนวิลล่ามาเร็วเหลือเกินครับสกอร์แรกของเกมครับ เอาแล้วครับตอนนี้ สกอร์แรกมาแบบนี้เนี่ยน่าสนใจครับ สำหรับกบในเกมที่แล้วก็ทำประตูได้ด้วย เกมนี้ทำประตูแรกให้ทีมขึ้นนำครับเดี๋ยวต้องดูครับเชื่อว่าทั้งสองทีมเนี่ยสกอร์เนี่ยไม่จบแค่นี้แน่นอนครับ เป็นบอลต้องบอกว่าเปิดหน้าแรกด้วยกันทั้งคู่ครับมงเช็คมาตรงกลางยังเก็บบอลได้ครับช่างทองสิบสาม พลิกหลบมาแล้วจังหวะนี้ โอ้ดูว่าสับหลอกสับซ้ายสับขวาอยู่ให้เพื่อนมาตรงกลางจังหวะสุดท้ายแต่บอลยาวเกินไป แต่ก็ต้องบอกว่าดูเหมือนช่างทองสิบสามเนี่ย ชุดที่จัดลงมาในสนามเนี่ยเจ็ดผู้เล่นตัวจริงครับก็ต้องบอกว่ายัง อาจจะไม่ใช่ชุดที่ดีที่สุดครับก็ต้องพยายาม rotation กันครับขนาดทีมค่อนข้างจะใหญ่ครับสำหรับช่างทองสิบสาม เช่นเดียวกับบางบอนวิลล่าครับ มีผู้เล่นหลายคนครับก็ต้องพยายามสลับกันเล่นครับมากันแล้วครับ ก็หลายๆทีมก็จะเป็นปัญหานี้ครับผู้เล่น ขนาดทีมค่อนข้างจะใหญ่ครับแล้วก็มาเนี่ยมันต้องส่วนใหญ่ก็ต้องเล่นครบทุกคนครับ คนเล่นดีบ้างเล่นไม่ดีบ้างก็ต้องสลับกันลงครับ แบต ไปต่อทางแคบลูกนี้แม่เราดูว่าตอนสุดท้ายผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรให้เล่นต่อมาไปช่างทองสิบสามจะโต้กลับสับหลอกอยู่ไม่ผ่านแล้วหนุ่ย ฟาวไปก่อนครับจังหวะโดนสะกิดครับ เป็นฟรีคิกของบางบอนวิลล่าเมื่อสักครู่จังหวะที่ตีก็ยังจะฝืนไปเล่นบอลต่อเนี่ย โดนสะกิดนิดหนึ่งครับ เปิดยาวมาโอ้โหพี่อา จะล้มตัวยิงลูกนี้ ไปไปพืชไปเองครับเป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมา พอสั้นๆมา ให้มาตรงกลางยอดเอาแล้วติดเครื่องจังหวะนี้ เราไหลมาเพื่อนไม่วิ่งเติมขึ้นมาก็ไม่จังหวะไม่เข้าใจกันเองครับ ต่อส้นกลับมาแบบ ดึงหลบโอ้โหดูว่าสองคนเปลี่ยนแกนสวยแล้วจังหวะนี้บางวิลล่าขึ้นมาทางซ้ายครับชาติ โอ้โหจ่ายมาเพื่อนจับไม่อยู่แต่ก็ยังกลับมาตั้งกันใหม่ที่ผู้รักษาประตูครับบางวิลล่า เคาะสั้นมาที่ชาติ วัด ให้ออกมาทางขวา หนุ่ย โอ้แล้วคืนไม่ดีจังหวะนี้จะสวนกลับทางซ้ายเอาแล้วช่างทองสิบสามคือลูกนี้น้ำแหมจับบอลแต่ว่า จังหวะก่อนหน้านี้เนี่ยเพื่อนโดนทำฟาวไว้ก่อนครับ แหมเป็นฟรีคิกของช่างทองสิบสามบริเวณเกิดกลางสนามเลยครับ ออฟ เล่นลูกสูตรครับไหลอ้าว ลูกสูตรลูกนี้เพื่อนไม่วิ่งมาครับ โอ้กลายเป็นสูตรที่มันใช้ไม่ได้ครับจังหวะนี้ ขึ้นมาทางขวาแบบตัวต่อตัวเจอพี่น้ำหลบได้แล้วยิงลูกนี้ชันแลบแล้วบอลสุดท้ายกระดอนไม่ออกข้างหรือเปล่าไปเก็บ แต่ว่าไม่ทันครับปล่อยออกข้างไปเอาไปลูกทุ่มครับบางบอลวิลล่าย้อนกลับมาตั้งกันใหม่แบบ ซ้ายสุดมีประคองขึ้นมาชาติยิงไกลติดบล็อกครับ ทุ่มมาลูกนี้ก็ลึกถึงผู้รักษาประตูเล่นเร็วเลยครับให้กลับมาตรงกลางออฟ ข้างหน้ามีโจสายให้อยู่จังหวะนี้ไปต่อได้สวยครับโจเข้าซ้ายแล้วยิงยัดเสาแรก โอ้โหโอกาสดีครับแม่จังหวะนี้แต่หลบไปสวยครับ ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้แล้วจังหวะนี้กดด้วยซ้ายยังไม่ตรงกรอบครับน่าเสียดายมีโอกาสแล้วครับช่างทองสิบสาม พยายามจะหาจังหวะจบอยู่ครับ แบบกบโอ้เล่นหนึ่งสองห่างเพื่อนไปเยอะแล้วน้ำดักบอลได้จังหวะนี้จะลุยต่อโอ้โหข้างหน้ามองมาไม่มีใครครับ กบ บังอยู่แล้วให้ออกมาทางขวาแบบ หนุ่ย วัด จ่ายมาสวยครับกบโอ้โหจับบอลไม่ดีหน่อยนี้เอ้าแล้วจ่ายไม่ดีทีนึงกระดกหลุดเดียวมาแต่ก็ลึกเกินไปครับโอ้โห ถ้าเบากว่านี้หน่อยนี่หลุดเดียวโล่งๆเลยครับตั้งแต่ตัวสุดท้ายครับกองหลังดันขึ้นมาสูงเอ้าแล้วจังหวะนี้สามต่อสองออฟยิงไกลแล้ว โอ้โห วันนี้ขาดขาดเกินเกินกันไปหมดครับ โอ้เตะไม่โดนครับโจ ลูกนี้พยายามจะเปลี่ยนทางให้เพื่อนครับไม่โดนแล้วเตะมือตัวเอง ยังคงตามหลังอยู่หนึ่งประตูโอกาสบุกตอนนี้เริ่มจะมีมากกว่าแล้วสำหรับทางด้านช่างทองสิบสามครับ อ้าวชาติรอบอลนานไปหน่อย โตกลับมายอดให้ลูกนี้เพื่อนกระดกต่อแต่ให้โจข้างหน้าก็ยังไม่ได้ อ้าวแล้วผมไม่โดนจังหวะนี้ กรรมการให้เป็นแฮนด์บอลกับทางด้านบางบอนวิลล่าครับ อ่าแล้วฟรีคิกจังหวะนี้ครับอยู่ที่บอลยังเป็นชาติครับ ปั่นมาแล้วติดเซฟครับจังหวะนี้ไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูครับ เล่นสั้นมาโอ้เล่นหลอกสวยจังหวะนี้ ตรงกลางมีด้วยครับออฟ ยอด โอ้หักข้อมาจังหวะนี้โอ้ถึงด้วยครับแต่ว่ายิงไปอ่ะเข้าด้านข้างตาข่ายครับ แล้วจะมีเปลี่ยนตัวด้านข้างสนามครับสำหรับช่างทองสิบสามครับ โอ้แล้วแฟดไปทางแค่จังหวะนี้หักข้อมาก็ยังติดบล็อกออกหลังครับ ยังได้เป็นเตะมุมทางด้านขวาครับ ย้อนกลับมาบอลอยู่ที่หนุ่ยครับ สุดเส้นลูกนี้ยัดมาก็ไม่ผ่านครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มอีกอ่าลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับบางบอนวิลล่าทางด้านขวาครับ จะได้เปิดคอร์สเข้าไปครับยัดมาแล้วหม่งทิ้งช่างทองสิบสามดูครับ กรรมการไม่ว่าอะไรตอนนี้หนุ่ยโยกหลบไม่ผ่านเหมือนกันแล้วจะสวนกลับตีขึ้นมาทางซ้ายครับซ้ายมีขวามีตอนนี้ออฟ จับแล้วไหลโอ้โหโดนเข้าจากด้านหลังครับตบ นี่มาช้าเกินไปครับแม่กระแทกจากด้านหลัง เอาแล้วจังหวะนี้เป็นฟรีคิกของทางด้านช่างทองสิบสามระยะหวังผลเลยครับ ผู้ระยะนี่ ต้องบอกว่าจอดจ่อต้องทำให้ได้ครับช่างทองสิบสาม ยิงผ่านกำแพงได้โอกาสเข้ามีศูนย์นาทีครับจังหวะนี้ระยะแบบนี้ครับ เอาแล้วจะผ่านได้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาดูครับโอ้ยืนปิดกันแน่นทีเดียวครับ ฟรีคิกเน้นเหลือเกินวิ่งมายิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห นี่ครับยิงไปที่มุมทางด้านขวามือของตัวเองแล้วยิงต้องบอกว่าเสียบสามเหลี่ยมใส่หน้าผู้รักษาประตูเข้าไปเลยจังหวะนี้เด็ดดวงจริงๆครับ โอ้หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับสำหรับช่างทองสิบสามได้จากฟรีคิกจังหวะนี้ต้องบอกว่าเสียทั้งฟรีคิกเสียทั้งประตูครับโอ้บางบอนวิลล่าไม่คุ้มเลยครับแม่ได้ประตูนำเร็วไว้ก่อนครับประตูแรกเนี่ยพวกเขาได้มาไม่ถึงหนึ่งนาทีครับแต่ว่าตอนนี้มาถูกตีเสมอจากทางด้านออฟครับของช่างทองสิบสามยิงฟรีคิกสุดสวยเลยครับจริงๆมุมนั้นมันก็มีมุมเดียวแต่ว่าผู้รักษาประตูเนี่ยถือว่ายืน ไม่ดีแล้วจังหวะนี้โอ้โหให้ฟาวไว้ก่อนครับ ออฟในเกมที่แล้วก็ยิงเข้าครับประตูตีเสมอเกมนี้เจอมออโต้ ปิง จ่ายมาขึ้นหน้าลูกนี้พี่หาทับไม่อยู่ครับ เป็นตั้งเป็นแบบประตูขึ้นมาครับ ตอนนี้เปลี่ยนเอาทางด้านพิวัตรลงมาแล้วครับสำหรับช่างทองสิบสาม หักข้อมาไม่มีใครครับไปทิ้งซะเลยครับช่างทองสิบสามข้างหน้ามีคนเดียวโจลูกนี้ก็ไล่ไม่ทันครับ เป็นลูกทุ่มครับของบางบอนวิลล่าทางด้านซ้ายครับเล่นสั้นๆมา กบชี้เปลี่ยนแกนโอ้ลึกเกินไปแล้วตอนนี้พี่วัดมงเช็คมาตรงกลางออฟ โจโอ้โหจะพักอกให้เพื่อนลูกนี้เบาไปหน่อยอ้าวพี่วัดลูกนี้แต่งแล้วยิงโอ้โหปัดที่เดายิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหนี่ครับเริ่มต้นมาจากพี่วัดครับมาแล้วเป็นโกครับโอ้โห โอ้ดูจังหวะนี้ต้องบอกว่าโอ้จมูกไวครับโชว์วิ่งเข้าไปปีเข้าไปตามสามลูกนี้แม่กองหลังไม่ทันครับบางบอนวิลล่าโอ้โดนสองประตูติดต่อกันครับ เป็นสองประตูต่อหนึ่งแล้วครับช่างทองสิบสามครับพลิกกลับขึ้นมานำครับเอาครับ โอ้เกมต้องบอกว่าไม่จบง่ายๆอย่างที่ผมบอกครับทั้งสองทีม มีแนวทางการเล่นที่ต้องบอกว่า ไม่ค่อยจะไปยันเสมอกับใครครับ เป็นบอล entertain ด้วยกันทั้งคู่ครับ จังหวะ บุกหรือว่ายิงกันเยอะๆเนี่ยก็มีให้เห็นกันบ่อยๆครับสำหรับทั้งสองทีมพิวัตรอีกทีหนึ่ง หลบเข้าในเอาจับบอลยาวกันมาแล้วตอนนี้ไปใช้ขายกดักไว้เลย เสียฟาวล์ครับ เล่นสั้นมา แบต ไปต่อแล้วตอนนี้โดนเหนียวจากด้านหลังครับนี่ครับแม่ดึงเสื้อไว้เลยครับ โอ้โห เสียเป็นลูกฟรีคิกเอาครับระยะนี้หวังผลได้เหมือนกันครับ ต้องทำให้ได้สำหรับบอลมิล่าเพื่อจะ comeback กลับมาสู่เกมครับ กำแพงใช้ผู้เล่นสามคนครับสำหรับช่างทองสิบสามครับ ยืนอยู่สองคนชาติวิ่งมาหลอกนิดนึงแล้วยิงไม่ผ่านกองหลังก็โหม่งทิ้งออกมาได้ ปล่อยบอลตกลงมาแล้วก็ลูกนี้เป็นบอลทุ่มของบางบอลวิลล่าทางด้านซ้ายครับ ย้อนกลับมาวัด เอ้ารถจะไปเองเอามาได้ด้วยทางซ้ายแบบขยับหลอกอยู่ ขึ้นหน้ายังไม่ได้ต้องย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับชาติชิปเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วอ่ะผู้สาตูไปชนกับกองหลัง ถึงบอลก่อนพี่อาพยายามใช้ตัวบังอ่ะรถดูเขาบังลูกนี้คืนกลับมากบมงเช็ดแบบไม่ถึงแล้วก็โดนสวนกลับขึ้นมาทางขวาไปเก็บบอลกลับมาเนี่ยเป็นทางด้านช่างทองสิบสามครับ โมงอีกทีหนึ่ง กรรมการให้ฟาวมาจากด้านหลังครับตอนนี้ จังหวะขึ้นโหม่งของกบครับแม่โดนกระแทกจากด้านหลังลอยลงไปล้มลงไปนอน เอาแล้วจะเปลี่ยนตัวตอนนี้สำหรับบางบอลวิลล่าครับถอดพี่อาออกเอาพี่อ้วนลงมาบ้างครับ เอาแล้วมาดูฟรีคิกครั้งที่สามของทางด้านบางบอลวิลล่าครับ ชิปแล้วลูกนี้โอ้โหพี่อ้วนไปก้มลง กองหลังโหม่งขึ้นมาได้ จังหวะนี้โอ้โหปิงครับ เอาแล้วเป็นฟรีคิกครับบริเวณกลางสนามครับขึ้นมาเล่นสั้นครับช่างทองสิบสามโอ้แล้วจังหวะนี้หลอกลอดขามาได้ออฟ โอ้โห นี่จ่ายหรืออะไรครับ เอ๊จะจ่ายก็ไม่ตรงเพื่อนจะยิงก็เบาเกินไปครับ โอ้เหมือนไม่สองที่สองใจครับลูกนี้ออฟ กบ โอ้โหจังหวะให้ทะลุช่องมาทางขวาไม่มีใครเลยครับ เป็นตั้งเตะจากฝาประตูขึ้นมาครับ พิวัตร ออฟแหมจังหวะนี้ช้าไปนิดนึงยังเป็นช่างทองสิบสามได้ทุ่มครับ คืนกลับมาพิวัตรจ่ายลูกนี้ง่ายเกินไปดักกลับมาได้แบบให้มาพี่อ้วนเบิ้ลสวยทางขวามีเติมขึ้นมาชาติอยู่ที่บอลให้มาก็โอ้โหยังเป็นออฟลงมาช่วยเกมรับครับจังหวะนี้ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวครับ อ่าแล้วเป็นลูกทุ่มครับจังหวะนี้อ้าวแล้วยังไงครับจะมีการเปลี่ยนตัวอีกคนถอดออฟออกเอาพี่น้ำกลับลงมาครับ เต้ลงมาใหม่ให้ออกมาทางขวาแบบ ข้างหน้ามีอยู่เนี่ยยังให้ไม่ได้โอ้โหจะไปเปลี่ยนแกแล้วโดนโต้ขึ้นมาพี่วัดเอาแล้วสามสี่คนให้ขึ้นมาทางซ้ายสุดโอ้โหดูว่ากบโอ้โหนี่สปีดก็ไม่เป็นรองครับแล้วรูปร่างเนี่ยเหนือกว่าเยอะครับ โอ้โห นี่แม่จริงๆอ่ะ จริงๆอ่ะทางด้านยอดเนี่ยต้องบอกว่าความเร็วเนี่ยคือเป็นจุดเด่นอยู่แล้วแต่ว่าโอ้โหว่าจะคู่ เออเป็นโอ้โหยังปัดทิ้งได้ครับ เตะมุมจังหวะนี้ยกมามาแต่ยังไม่ผ่านครับจังหวะสอง เตะทิ้งยาวอีกทีหนึ่งเบิ้ลแล้วก็บอลสุดท้ายออกข้างครับ คืนกลับมา
ไอคนนี้ไอ
พี่วัด
คนนี้เข้าไม่ได้เลยผ่านประตูปั๊บร้องเลยเสียงร้องเลยเล่นนี้
ให้มาซ้ายครับพี่วัด แม่จังหวะนี้ คืนกลับมาปิง แบต ติดเครื่องแล้วทางขวา สับหลอกดูแล้วแม่ให้ออกมาทางซ้ายครับ กบวางขวาลูกนี้ไม่ตรงกรอบแล้วแม่ แต่นิดเดียวครับ สกอร์เนี่ยยังเป็นทางด้าน ช่างทองสิบสามครับนำอยู่สองประตูต่อหนึ่งครับแม่ก็ ยังมีเวลาอยู่สำหรับทั้งสองทีมอีกนาทีเศษๆแล้วเกมในครึ่งแรกยังไม่รวมช่วงทดเจ็บ เอาแล้วดูจังหวะนี้เอ้าใจเย็นไปหน่อยหรือเปล่าโอ้โห เพื่อนวิ่งมาตามลูกนี้ก็ไม่ทันครับบอลออกข้างไปก่อนแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวสำหรับบางบอนวิลล่าโอทอด หรือว่าตัวรับออกส่งตัวลุกลงไปครับ แบตแต่ต่อมาแล้วยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบอีกครับ โอ้ให้ลูกนี้ไปต่อแล้วดูว่าจังหวะนี้ยอดหลุดขึ้นมาสามต่อสองยอดจี้เข้าหาแล้วไหลมาตรงกลางจับ โก้ยิงโอ้โหนี่ติดเซฟผู้สองตูเตะทิ้งออกมาแล้วจะสวนกลับบ้างครับบอลวิล่าบอลอยู่ที่ปิง บัตร ไปต่อลูกนี้ดึงเสื้อไว้แม่ แบตบอกอยากได้เสื้อก็ไม่บอกครับ โดนใบเหลืองไปครับพี่น้ำ พี่น้ำนี่ต้องบอกว่าวันไหนไม่โดนใบเหลืองนี่แกนอนไม่หลับจริงๆครับ นี่ หลายๆที่โดนใบเหลืองนี่อาจจะเป็นของแปลกแต่ว่าพี่น้ำนี่เป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว ไปมาจังหวะนี้โหม่งยิงได้บอลไม่ไปไหนครับในกรอบเขตโทษ หมุนอีกทีหนึ่งปิง แถวสองปีลูกกบโอ้โห ลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ ทดเวลาบาดเจ็บกันหนึ่งนาทีครับโอ้โหตอนนี้ได้พักหายใจหายคออีกสักนิดหนึ่งตั้งเตะเล่นสั้นมา แหมพี่วัดหลอกสวยเข้ากลางมาแล้วไหลออกมาซ้ายสุดยอดให้ลูกนี้หนึ่งสองสวยมากแต่ว่าจะไป แล้วจะโดนสวนกลับเกมรับต้องวีต้องอย่าลืมว่าสกอร์พวกเขานำอยู่สำหรับ เอ้าแล้วโอ้โหนี่ผู้สองตู super save จังหวะสองปิ้งยิงติดบล็อกอีกทีหนึ่งทางขวา แบต โอ้นี่ขึงเลยครับสำหรับบางบอนวิลล่าตบ แบต หลบเข้าขวาแล้วยิงปักที จังหวะสองเอาล้มตัวเตะไม่โดนครับ โอ้แล้วแม่ตลอดที่ปั๊มบอลกัน ปิงให้ออกมาทางขวาแบตมีพื้นที่ครับ โอ้จับบอลแรกไม่ดีต้องแก้ไขครับแบตสุดเส้นให้ย้อนออกมายิงลูกนี้โอ้โห ไปไหนไม่รู้ครับแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการ